สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World ด้วยความที่ตอนนี้นะครับผมอยู่สหรัฐอเมริกาพอดีเลยอยากนำเรื่องที่น่าสนใจที่เกี่ยวข้องกับสหรัฐมาเล่าให้ทุกคนฟังกันสักหน่อยดีกว่า คอนเทนต์วันนี้นะครับก็เลยเกี่ยวกับสหรัฐส่งตรงจากสหรัฐจริงๆเลย ถ้าผมพูดว่า Las Vegas ทุกคนจะนึกถึงอะไร คนส่วนมากนะครับก็คงนึกถึงพวกคาสิโนการพนันที่ที่คนไปปาร์ตี้สุดเหวี่ยงแล้วเงินตัวเองก็หายไปทั้งหมดภายในคืนเดียวใช่ไหมล่ะเรียกว่าศูนย์รวมอบายมุขแห่งอเมริกาเลยก็ว่าได้ แล้วถ้าผมบอกว่าทุกอย่างที่ผมพูดไปเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นที่ Las Vegas เลยล่ะ คุณจะเชื่อไหม พวกคาสิโนและทุกอย่างที่เรารู้จักที่เราพูดถึงกันเวลานึกถึง Las Vegas เนี่ยที่จริงมันอยู่ในเมืองข้างๆด้วยซ้ำที่มีชื่อว่า Paradise ถ้าใครไม่รู้ว่า Paradise แปลว่าอะไรนะครับ มันแปลว่าสวรรค์หรือว่าดินแดนที่มีความสุขที่สุดอะไรทำนองเนี้ย วันนี้ผมเลยจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าไอ้เมือง Paradise เนี่ยมันเป็นมายังไง มันมากลายเป็นเมืองแห่งอบายมุขที่ทุกคนรู้จักกันในฐานะ Las Vegas ได้ยังไง เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ก่อนเราจะมารู้จักเมือง Paradise เราต้องมารู้จักสิ่งที่เรียกว่า unincorporated town ก่อน คำนี้นะครับแปลใน Google Translate บอกว่ามันคือเมืองนอกองค์กร แล้วเมือง unincorporated เนี่ยมันต่างจากเมืองปกติยังไง เพื่อให้เข้าใจง่ายๆผมจะอธิบายระบบการจ่ายภาษีที่สหรัฐให้ทุกคนฟังก่อนนะครับ โดยที่มันแบ่งง่ายๆเลยเป็น สี่ ขั้นจากเล็กไปใหญ่ เริ่มจากเล็กสุดก็คือเมืองไปเขตไปรัฐแล้วก็ไปประเทศ เมืองนะครับจ่ายภาษีไปให้เขต เขตก็จ่ายภาษีไปให้รัฐที่ตัวเองอยู่ และรัฐก็จ่ายภาษีไปให้ตัวประเทศสหรัฐนั่นเอง แต่ถ้ามีคนไม่อยากจ่ายภาษีไปที่เมืองล่ะแบบเราไม่อยากอยู่เมืองนี้ทำตามกฎของเมืองนี้แล้ว พวกเขาก็สามารถย้ายออกจากเมืองที่ที่ตัวเองอยู่เนี่ยไปที่ที่ไม่ใช่เขตของเมืองไหนเลย เช่นพวกแบบกลางทะเลทรายหรือป่าอะไรพวกนี้แล้วก็อยู่ที่นั่นเลยก็ได้ ที่นั่นนะครับก็เลยจะกลายเป็นที่ unincorporated ไม่มีการปกครองจริงๆจังๆแต่ถ้าคนพวกนั้นเนี่ยก่อกลุ่มกันแล้วอยากให้มันเป็นเมืองจริงๆขึ้นมาล่ะ อยากมีตำรวจจริงๆ อยากมีโรงเรียนที่ถูกสนับสนุนจากรัฐ มีนายกเทศมนตรีที่ถูกแต่งตั้งขึ้นมาปกครองเมือง เอาง่ายๆคืออยากมีอย่างอื่นที่เมืองปกติเขามีกันนั่นแหละ พวกเขาก็จะต้องกลายเป็นเมืองที่เรียกว่าเมือง incorporated ก็คือเป็นเมืองที่ถูกจดทะเบียนเหมือนเมืองปกติเลย สรุปง่ายๆแล้วนะครับเมืองที่ unincorporated เนี่ยก็คือเมืองที่คนเขาอยู่กันเองโดยไม่มีการปกครองไม่มีการจดทะเบียนใดๆ อยู่ภายใต้เขตเฉยๆเลย ส่วนเมืองที่ incorporated เนี่ยก็คือเมืองปกติที่เรารู้จักกันนั่นแหละ ถ้าเราเข้าใจตรงกันแล้ว เรากลับมาที่เมือง Paradise ของเรากันดีกว่า เมือง Paradise เป็นเมือง unincorporated แต่แทนที่จะเป็นเหมือนเมือง unincorporated อื่นๆที่อยู่กลางทะเลทรายไม่มีการปกครองดีๆเนี่ยที่นี่กลับกลายเป็นเมืองที่มีคนอยู่เกือบ สองแสน คน แล้วมันก็ถูกปกครองด้วยบริษัทเจ้าของคาสิโนทั้งหลายนั่นเอง ตำรวจผู้ให้รักษาความปลอดภัยนะครับก็มาจากการจ้างของบริษัทคาสิโนพวกนี้ไม่ใช่ตำรวจปกติแล้วไอ้เมือง Paradise มันกลายเป็นเมืองแบบนี้ได้ยังไง แล้วทำไมมันไม่ยอมไปเป็นเหมือนเมืองปกติล่ะ ทั้งๆนั้นมีคนอยู่เยอะขนาดนี้แล้ว ทุกอย่างเริ่มต้นเมื่อปีคศหนึ่งเก้าห้าศูนย์นั่นเองนะครับ ในปีนั้นนะครับสหรัฐอเมริกายกให้รัฐเนวาดาเนี่ยที่มีไอ้เมือง Las Vegas อยู่เนี่ยเป็นรัฐที่สามารถมีการพนันแบบถูกกฎหมายได้ หลังจากนั้นนะครับพวกม็อบมาเฟียทั้งหลายเนี่ยก็เลยเปิดคาสิโนเต็มไปหมดเลย แต่แทนที่พวกเขาจะเปิดในเมือง Las Vegas เลยเนี่ยพวกเขาไปเปิดคาสิโนนอกเมืองแทน แต่แบบเปิดใกล้ๆอะไรมาเนี่ยก็คือเหมือนกลายเป็นเขตเมืองข้างๆ กลายเป็นมีแต่คาสิโนอะไรเงี้ยแทน ข้อดีสำหรับพวกเขาก็คือพวกเขาสามารถเปิดคาสิโนพวกนี้แล้วจ่ายภาษีไปให้เขตเลย ไม่ต้องจ่ายให้เมือง Las Vegas ได้ เป็นการประหยัดเงินของพวกบริษัทคาสิโนทั้งหลายที่ดีเลยทีเดียว พอถึงช่วงหนึ่งนะครับที่เมือง Las Vegas เนี่ยกำลังจนกำลังขาดเงินนั่นเอง นายกเทศมนตรีของ Las Vegas ก็เลยคิดว่ามันถึงเวลาไปเก็บภาษีพวกคาสิโนพวกนี้แล้วแหละ เพราะมันอยู่ติดกับเมืองเรา มันก็คงต้องเป็นส่วนหนึ่งของเมือง Las Vegas ใช่ไหมล่ะ เพราะมันอยู่ข้างกันมันก็คงต้องเมืองเดียวกัน ไปเก็บภาษีพวกมันดีกว่า แต่พอไปแล้วนะครับ พวกเจ้าของคาสิโนทั้งหลายก็ไม่ยอมจ่าย บอกว่าเราไม่ได้อยู่เมือง Las Vegas เนี่ย จะมาเก็บภาษีจากเราได้ยังไง เราจ่ายตรงไปสู่เขตเลย พอเกิดการทะเลาะกันระหว่างสองเมืองนี้นะครับ ก็เลยต้องให้เขตเป็นผู้ตัดสินแทน แต่เขตเนี่ยกลับไปเข้าข้างไอ้เมืองที่มีแต่พวกคาสิโนนี้แทนเฉยเลย บอกว่าไม่ต้องจ่าย Las Vegas ก็ได้ เดาไม่ค่อยได้เลยนะครับว่าทำไมเขตมันถึงเลือกฝั่งนี้ ผู้นำเขตนี้นะครับก็เลยแต่งตั้งให้ไอ้เมืองย่อยๆที่มันมีแต่พวกคาสิโนพวกนี้เนี่ยเป็นเมือง unincorporated ที่ปกครองตัวเองได้ แล้วก็แต่งตั้งชื่อให้มันว่า Paradise เมืองนี้ก็เลยกลายเป็นหนึ่งในเมือง unincorporated ที่เจริญที่สุดนะครับ เพราะอย่างที่บอกไปตอนแรกไอ้พวกเมือง unincorporated ทั้งหลายเนี่ยส่วนมากก็คือแทบไม่เป็นเมืองด้วยซ้ำก็แค่เป็นที่ที่คนเขาอยู่กันเองมั่วๆนะครับ แต่ไอ้เมือง Paradise เนี่ยกลับกลายเป็นเมืองที่มันสุดจะเจริญปกครองตัวเองได้ไม่ต้องจ่ายภาษีไปให้กับเมือง Las Vegas อีกต่างหาก ถึงปัจจุบันนะครับ Paradise เนี่ยมันจะไม่ได้ถูกปกครองโดยพวกม็อบมาเฟียทั้งหลายแล้วนะครับ มันก็ยังถูกปกครองด้วย สอง บริษัทยักษ์ใหญ่ที่เป็นเจ้าของคาสิโนแทบจะทั้งหมดในเมืองนั้นเลย บริษัทแรกนะครับชื่อว่า เอ็ม จี เอ็ม Resort International และอีกบริษัทชื่อว่า Caesars Entertainment หลังจากนั้นนะครับเมือง Paradise ก็เลยเป็นเมืองที่ถือว่าภาษีต่ำมากๆ พวกคาสิโนทั้งหลายนะครับก็เลยมาเปิดในเมืองนี้ตลอดแทบไม่มีคาสิโนที่ไปเปิดใน Las Vegas จริงๆเลย เรื่องนี้มันอาจจะเข้าใจยากนะครับมีการอธิบายวิธีการจ่ายภาษีนู่นนี่ของอเมริกา แต่ว่าผมอยากจะมาสรุปเรื่องทั้งหมดเลยให้มันเข้าใจง่ายสุดตอนท้ายนี้ ซึ่งก็คือเมือง Paradise เนี่ยมันก็คือเมืองที่พวกเจ้าของคาสิโนสร้างขึ้นมาเพื่อเลี่ยงการจ่ายภาษีแพงๆนั่นเอง ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้มาถึงจุดนี้นะครับ ข้อมูลของคลิปนี้ก็อาจจะยากนิดนึงนะครับ ถ้ามันมีอะไรผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยไว้ณที่นี่ด้วย แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์แก้มาให้ด้วยนะครับ จะได้แบ่งปันความรู้กัน ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เราอย่างเช่นเคย ไว้เจอกันที่คลิปหน้าวันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ